สำหรับ Optima Mid-Drive Motor เนี่ย ตัวนี้นะครับ ทำความเร็วที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัว e-Mid-Drive เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงจักรยานที่สุด
สวัสดีครับพี่ป๊อป
สวัสดีครับน้องสองครับ
ครับ
วันนี้เราก็ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Optima Talk อีกครั้งนึงนะครับก็ครั้งนี้เราก็
ใช่แล้วครับ
จะมีเรื่องที่จะมาพูดคุยนะครับ
ก็มาคุย
ต่อจาก EP ที่แล้ว
ใช่มาคุยคอนเทนต์ยังอยู่ในเกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าเหมือนเดิม
ครับใช่ครับคราวที่แล้วเราแนะนำ จักรยานไฟฟ้า e-City
ครับ
นะครับ e-City ของ Medo นะครับ
ใช่ครับก็ตัว e-City เนี่ยมันก็จะเป็นรูปทรงเหมือนคล้ายๆพวกมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์แต่คันเล็กหน่อย
อาจจะเป็นพวกจักรยานแม่บ้านอยู่
นะครับ ครับ
คล้ายๆกันเนาะวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องที่มันเป็น ของรูปทรงจักรยานอยู่จะเป็นจักรยาน เสือภูเขา
แล้วก็ติดตั้งตัวชุดมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะครับ
ใช่ครับ
ก็ตัวอย่างก็อยู่นี่เลยครับนี่ ก็จะเป็นชุด e-Mid-Drive นะครับ
ครับ
ของ Optima นะครับสำหรับติดตั้งไปบนจักรยานเสือภูเขาสำหรับคันนี้ก็จะเป็นคันที่เรา ทำสำเร็จรูปไว้แล้วนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นตัวอย่างติดตั้งออกมาก็จะดู ภายนอกก็จะดูใกล้เคียงเลยนะครับกับจักรยานเสือภูเขาปกติทั่วไป
ครับ
นะครับจะเท้าความก่อนดีกว่าเนอะเท้าความเดี๋ยวผมเท้าความให้ว่า
ได้ครับได้
เผื่อเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้รู้จัก เกี่ยวกับอุปกรณ์พวกมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับก็คือ ก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยอุปกรณ์ที่ติดตั้งเกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ3แบบนะครับก็
อืม
หลักๆเลยก็คือ1ก็คือเป็น hub motor
อ๋อ ครับ
hub motor เนี่ยก็จะมีเป็น hub motor ด้านหน้านะครับแล้วก็มี hub motor ด้านหลังอีก
ครับก็ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือมอเตอร์ดุมใช่ไหมครับ
มอเตอร์ที่ดุมเลยก็
อ๋อ
จะเป็นตัวมอเตอร์อยู่ที่ดุม
อืม
จ่ายไฟเข้าไปดุมทำงานนะครับ ติดตั้งล้อหน้าหรือล้อหลังนะครับอย่างนี้ แต่ที่วันนี้เราจะพูดถึงของ e-Mid-Drive เนี่ยมันอยู่ในอีกหนึ่ง gen ที่เป็น gen ล่าสุดนะครับก็คือเป็น มอเตอร์ที่อยู่ในช่วงกลางอยู่ที่ห้องกะโหลกนะครับ
ครับ
ลักษณะการทำงานเนี่ยมันจะค่อนข้าง ให้ความใกล้เคียงกับจักรยานที่ปั่นทั่วไป
อืม
นะครับ
ก็คือ feeling ก็เราก็เหมือนเรายังปั่นจักรยาน
เหมือนเราปั่นจักรยานอยู่ปกตินะครับ
แต่ว่าอาจจะมีแบบเครื่องช่วยทุ่นแรงเราในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ฮะใช่ก็คือมอเตอร์เนี่ยจะจ่ายไฟในการเขาเรียกตามแรงค่า torque หรือว่า
อืม
ในการเซตค่าของมอเตอร์ของเรานะครับว่าเราให้มันแรงแค่ไหนเวลาเราเหยียบออกไปเขาจะเพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับประมาณนี้
ก็ถ้าอย่างนั้นพี่ป๊อปลองอธิบายลายการผลิตตัวมอเตอร์ของ Optima ให้ฟังหน่อยครับว่าปัจจุบันเนี่ย Optima จะมี มีมอเตอร์ในรูปแบบไหนบ้าง
ครับก็สำหรับของทาง
ครับ
Optima เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเรามี 1 ก็คือ Mid Drive Motor
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เราจะ อาจจะเอามารีวิวใน EP หน้าก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น Hub Motor ที่ดุมหน้า
ครับ
สองส่วนนี้ จะแตกต่างกันนะครับ ในด้านทั้งการใช้งานและการติดตั้ง
อืม
นะครับ เรื่องราคาก็จะต่างกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวก การใช้งานนะครับงบประมาณด้วย
อืม
หลายๆส่วน
แต่วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันให้ฟังเรื่องเราจะมาคุยเรื่องตัว Mid-Drive Motor
ใช่ครับอันนี้หลักๆเลยเราจะมาคุยกันเรื่อง
ครับ
Mid-Drive Motor นะครับ ก็สำหรับ Optima Mid-Drive Motor เนี่ย ตัวนี้นะครับ ทำความเร็วที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ครับ
ความเร็วสูงสุด ไม่ธรรมดานะครับ
อืม ครับ
เร็วกว่า เจ้าตัว e-City อีกนะครับ
ครับเจ้าตัว e-City จะอยู่ประมาณสัก30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
Top Speed
ใช่
แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือ จะเป็นระบบเหมือนเราต้องถีบใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มอเตอร์ถึงจะออกแรงช่วย
ออกแรงช่วยนะครับ ตัวนี้ระยะ ต่อ 1 การชาร์จนะครับ ชาร์จเต็ม 100% เนี่ยวิ่งได้ 40 กิโลเมตรถึง 60 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ง่ายๆเลย ถ้าเราเปิดโหมดเทอร์โบ
อ่า
มันก็จะกินไฟเยอะ ระยะทางก็จะสั้นลง
อืม ครับ
แต่ถ้าเราต้องการเดินทางไกล เราไม่ต้องเปิดโหมดเทอร์โบนะครับ เราก็ให้จ่ายไฟกระแสไฟน้อยหน่อยนะครับ ระยะทางก็จะไกลขึ้นแน่นอน
ก็คือพี่ป๊อกอธิบายว่าประมาณว่าแบบถ้าเราเฉลี่ยโหมดไปเรื่อยๆก็จะขี่ได้นานมากขึ้น
ใช่ครับก็คือเราสลับการใช้งานโหมด
ครับ
ไม่ใช่ไปเปิดเทอร์โบตลอดแค่นั้นเอง
ครับ ก็เดี๋ยวรบกวนพี่ป๊อกอธิบายว่าในชุด e-Mid-Drive Kit เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
หลักๆเนี่ยชุด e-Mid-Drive Kit เนี่ยนะครับ ก็จะมี 1 ก็คือหัวใจหลักเลยก็คือเป็นตัวมอเตอร์นะครับ
ครับ
2 ก็คือเป็นแบตเตอรี่
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาย่อยกันอีกที 3 ก็คือเป็นหน้าจอ display
ครับ
ของเขานะครับ 4 ก็คือเป็นเซนเซอร์วัดความเร็วนะครับ 5 ก็จะมีตัว
รีโมทคอนโทรล
ก็คือเป็นปุ่ม control นะครับ เพื่อให้ความเพิ่มความสะดวกมากขึ้นนะครับ
ครับ
หลักๆก็จะมีประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัว พูดถึงเจ้าตัว display ก่อนดีกว่านะครับ display ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะบอกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ที่หน้าจอเวลาเรา บิดกุญแจปุ๊บ หน้าจอมันก็จะแสดง การทำงานต่างๆนะครับ
อืม
เช่น การ วัดความเร็ว
ครับ
นะครับ ระยะทาง ค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ ค่าระดับของแบตเตอรี่นะครับการแสดงผล
อืม ก็มีไมล์รวมด้วยใช่ไหมครับตั้งแต่
มีไมล์รวมมี
เออ
เวลาที่ใช้ในการเดินทางด้วยนะครับ เขาก็จะโชว์โหมด power assistant นะครับ ก็คือแบบเหมือนเป็นโหมดในการเลือกใช้งาน
ครับ
ก็จะเป็น eco เป็นทัวร์นะครับ แล้วก็เป็น speed โหมดสุดท้ายก็เป็นเทอร์โบครับแรงสุด
ครับ เราสามารถปรับโดยการกดบวกหรือลบใช่ไหมครับ
ก็สามารถจะตั้งได้ที่หน้าจอนี้ก็ได้นะครับตั้งที่หน้าจอก็ได้
ครับ
สำหรับชิ้นต่อไปที่เราจะพูดถึงก็จะเป็น
แผงสวิตช์ control ใช่ไหมครับ
เป็นสวิตช์ control ที่ใช้คู่กับตัวจอ LCD Display นะครับ เป็น Optima Plus Level Controller นะครับ ตัวนี้ ก็จะช่วยให้เราติดตั้งอยู่ด้านซ้ายมือ
อ่ะก็จะติดตั้งอยู่บริเวณแฮนด์ใกล้ๆมือตัวเปลี่ยนเกียร์ของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะทำหน้าที่มีปุ่มบวก ปุ่มลบ ปุ่มเปิดปิดกดเมนูได้ ก็จะช่วยเราในเรื่องความสะดวก เราไม่ต้องไปละมือจากแฮนด์เพื่อไปกดปุ่มที่ตัวหน้าจอนะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกขึ้นมานะครับโอเคสำหรับตัวที่
ครับ
3 ก็จะเป็นตัวหลักเลย ก็จะเป็นเจ้า e-Mid-Drive Motor นะครับนี่นะครับ ตัวนี้เขาก็จะ มีโลโก้
อืม
Optima อยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับสเปคของมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 36 โวลต์นะครับ 350 วัตต์นะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ 80 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ต่อไปเป็น Speed Sensor นะครับ ตัวนี้คือ Speed Sensor Speed Sensor ก็ทำหน้าที่ ส่งข้อมูลความเร็วนะครับ จากล้อ
อ่าฮะ
ส่งมาที่ตัวหน้าจอ display
ก็จะติดอยู่บริเวณตัวถังแล้วก็มีกระดุมวิ่งผ่านใช่ไหมครับ
ตัวนี้คือกระดุมครับตัวนี้ทำหน้าที่วัดรอบ แล้วก็ประเมินผลออกมาเป็นหน่วยความเร็วนะครับ
ครับ
ต่อไปตัวที่ 5 นะครับ เราก็จะไปดูกันที่เจ้าตัว Optima Battery Kit นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นแบบลิเธียมแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งแตกต่างกับเจ้าตัว e-City e-City จะเป็นแบตแห้ง
อ่าฮะ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียม
อืม
ใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็จ่ายไฟได้สม่ำเสมอ
ครับ
โอเคนะครับ แล้วก็ ในตัวของเขาเนี่ยก็จะมี BMS ด้วยนะครับ ไว้คอยตัดไฟนะครับเวลาแบตเตอรี่
อืม
เหลือน้อย เขาก็จะตัดไฟอัตโนมัติเพื่อป้องกันความเสียหาย
ครับ และช่องสองช่องที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นรูสำหรับเสียบชาร์จนะครับ กับหม้อแปลงนะครับ
ครับ
เป็นรูเสียบชาร์จ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือใช้เจ้าไฟบ้านเสียบกับหม้อแปลงชาร์จได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือเขาจะมี ฟังก์ชันพิเศษก็คือเขาจะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วย
ครับสำหรับ
เวลามือถือแบตหมดเราก็ชาร์จได้เลย
พวกสายแคมปิ้งอะไรอย่างนี้ก็เอาไปชาร์จมือถือ
ชาร์จได้ ครับ
ได้
และด้านนี้นะครับเขาก็จะมีรูเสียบกุญแจนะครับ ก็คือเป็นกุญแจสำหรับล็อกแบตเตอรี่
ครับ
เวลากลางคืนเกิดเราไม่อยากจะเอาจักรยานขนขึ้นไปบนบ้านไปเสียบ เราก็เอาเฉพาะเอาตัวแบตเตอรี่ไปเสียบชาร์จได้นะครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้เขาจะมีหน้าจอ เป็น
สถานะ
สถานะแสดงนะครับ ก็จะมีเป็นเนี่ยครับกดปุ๊บก็จะเป็น ไฟมีอยู่4ขีดนะครับ ก็จะบอก จริงๆสถานะเนี่ยเราสามารถดูได้2ที่ก็คือดูที่หน้าจอ display ก็ได้นะครับ หรือว่า จะมาดูที่ตัวแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ว่ากดดูว่าเอ้ยเขาเหลือแบตเท่าไหร่แล้วจำเป็นต้องชาร์จไหม
ครับ
นะครับโอเคแบตตัวนี้เรา มีรับประกันกี่ปีครับคุณสอง
ก็แบตชุดแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์เรารับประกันให้1ปีนะครับ
รับประกัน1ปีนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ อธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาคุยกันถึงข้อดีทำไมคนถึงมาซื้อชุดคิทไปติดกันเยอะ
ทำไมเราควรจะติดชุดคิท ชุดนี้
ลูกค้ามาติดเยอะมากนะครับเนี่ย
ครับ
ข้อดีนี่ข้อที่1เลยครับ
ก็ถ้าผมคิดนะครับพี่ป๊อกก็คือมันให้ความรู้สึก feeling เหมือน เราปั่นจักรยานจริงๆอยู่แต่ว่าความเร็วมันมากขึ้น
ใช่ใช่ อ่าฮะ
มันช่วยให้เราขี่จักรยานได้สนุกขึ้น
ก็คือต้องบอกว่าทุกคนอาจจะไม่ได้อยากได้จักรยานไฟฟ้าเหมือนสไตล์ e-city บางคนอาจจะอยากได้จักรยาน ที่เป็นรูปทรงจักรยานจริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีตัวช่วย เพื่อให้ช่วยได้ขี่ได้ไกลขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ขี่ได้เร็วขึ้น แต่ใช้แรงเท่าเดิม
อืมอืม
นะครับ เจ้า e-Mid-Drive ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ
ก็ซึ่งต่างจากพวก hub motor ที่แบบ ใช้แรงบิดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับมอเตอร์ก็จะเป็นลักษณะมีมือบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
การทำงานเนี่ย ตัว e-Mid-Drive เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงจักรยานที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็ตอบโจทย์กับทุกเพศทุกวัย
ครับก็เหมือนเดิมครับที่ผมอยากสอบถามก็คือเรื่องการกันน้ำอย่างเงี้ยก็สามารถลุยน้ำได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ตัวนี้ ตัวมอเตอร์ลุยน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ฝนตกอะไรขี่ได้
อ่า
แต่ถ้าเกิดตกหนักแนะนำเลี่ยงดีกว่านะครับ
อืมครับ
ตัวแบตเตอรี่เขาก็ทำมากันน้ำอยู่แล้วในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ข้อดีอีกหนึ่งข้อก็คือผมว่าเท่าที่ผมสัมผัสก็คือมันปั่นสนุกขึ้น การที่ผมแบบจะไป ปั่นกับกลุ่มแล้วผม อาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพ แต่ว่า กลุ่มเขาอาจจะปั่นเร็ว จริงๆตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวช่วยนะครับก็คือเราก็ไปปั่นกับเพื่อนได้
ครับ
นะครับ เราก็ไม่ใช่ว่าเหมือนเราเอามอเตอร์ไซค์ไป แต่นี่เราก็เอาจักรยานไปปั่น
ก็คือมันเพิ่มประสิทธิภาพในการปั่นของเราใช่ไหมครับ
ใช่ ถึงแม้เราจะมีแรงน้อยกว่าเพื่อนๆในกลุ่ม
เรา เราอยาก ไปขี่ touring
ครับ
แต่เราแรงน้อยอย่างเงี้ยก็สามารถเอาพวกนี้ไปช่วยเราในการ
ใช่
touring ได้
ก็มีลูกค้าบางคนนะครับ ก็ซื้อชุดนี้ไปทำเป็นทัวริงนะครับก็
อืม
เขาก็ซื้อ แบตเตอรี่เพิ่ม
ครับ
มันก็จะทำให้เดินทางได้เป็น100กิโลนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ก็ทำความรู้จักกันพอสมควรแล้วนะครับสำหรับชุด e-Mid-Drive นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อมาเนาะ
ครับก็ถ้าลูกค้า ไม่สะดวกติดตั้งเองสามารถนำจักรยานเข้ามาติดตั้งที่โชว์รูมสำนักงานใหญ่ได้นะครับ เจ้าชุดมอเตอร์ e-Mid-Drive เนี่ยราคาอยู่ที่ 18,900 บาท
ก็ต้องบอกว่าลูกค้าแต่ละท่านก็อาจจะมีทักษะทางด้านช่างไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าติดตั้งไม่ได้ก็มาหาเรา เราติดตั้งให้
หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยครับมีแอดมินคอย ให้คำปรึกษาในเรื่องการติดตั้งให้อยู่
ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นติดตั้งฟรีอยู่นะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับช่วงนี้ก็มีคนมาติดเยอะเพราะว่า มันสามารถเปลี่ยนจากเสือภูเขาที่เราไม่ขี่ กลับมาขี่ได้
ครับ
ใช้งานแทนรถยนต์ได้เลย
ก็ ต้องบอกว่า เพื่อนๆคนไหนมีจักรยานเสือภูเขานะครับเฟมารูไม่ได้ขี่แล้ว อยากจะเอามาเปลี่ยนเป็นจักรยานเสือภูเขาไฟฟ้านะก็เรียนเชิญเลยครับ
ได้ครับ
รับรองไม่ผิดหวัง
ครับ
ครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ต้อง ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็ยังไงก็ฝาก
ครับ
กดไลค์ช่อง Optima Bike Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็
ครับ
สำหรับ EP หน้านะครับ เราจะมีอะไรมาทอล์กกันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ ลาไปก่อนนะครับน้องสองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ